เที่ยวพิพิธภัณฑ์เมืองน่าน ชมอันซีน งาช้างดำ หนึ่งเดียวในไทย ผู้ที่ไปแอ่วเมืองน่าน หากมีเวลาควรไปเที่ยวชม พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน หรือที่เรียกสั้นๆว่าพิพิธภัณฑ์เมืองน่าน ซึ่งภายในมีของดีหลากหลาย นำโดยไฮไลท์ งาช้างดำ หนึ่งเดียวในเมืองไทยค่ะ พิพิธภัณฑ์เมืองน่านตั้งอยู่ในบริเวณคุ้มของอดีตเจ้าผู้ครองนครน่าน ถนนผากอง ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ดูโดดเด่นไปด้วยต้นลีลาวดีหรือต้นลั่นทมที่ปลูกเป็นแถวเรียงรายไปบนเส้นทางเดินเล็กๆ กลายเป็นทางเดินซุ้มลีลาวดีที่สวยงาม มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายภาพเช็คอินกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ จากนั้นเมื่อเดินเข้าไปจะมีต้นโพใหญ่ร่มรื่น ใต้ต้นโพเป็นที่ตั้งของโบราณสถานวัดน้อยหรือวัดน้อยที่มีขนาดกว้างเพียง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร ยาว สองจุดสามสี่ เมตร และสูงแค่ สามจุดสองห้า เมตรเท่านั้นค่ะ จากคำบอกเล่าสืบต่อกันมาระบุว่าพระเจ้าสุริยพงศ์ผริตเดชได้กราบบังคมทูลถึงจำนวนวัดในเมืองน่านต่อรัชกาลที่ห้าเกินไปวัดหนึ่ง จึงได้สร้างวัดน้อยแห่งนี้ขึ้นมาให้ครบตามจำนวนที่กราบบังคมทูลไป ซึ่งเชื่อว่าเป็นวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในเมืองไทยด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีจากการขุดแต่งของกรมศิลปากรไม่พบสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของวัด จึงเชื่อว่าโบราณสถานขนาดเล็กหลังนี้น่าจะเป็นหอเสื้อเมืองมากกว่าค่ะ จากวัดน้อยเดินต่อไปจะพบกับอนุสาวรีย์พระเจ้าสุริยพงศ์ผริตเดชเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ หกสิบสาม ตั้งตระหง่านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองน่านที่สร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมยุโรปผสมท้องถิ่น ซึ่งเดิมเคยเป็นหอคำที่ใช้ประทับและที่ว่าราชการของเจ้าสุริยพงศ์ผริตเดชค่ะอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองน่านมีสองชั้น ชั้นล่างเป็นส่วนจำหน่ายบัตรเข้าชม ห้องโถงบรรยายสรุปและนิทรรศการหมุนเวียน ส่วนชั้นสองเป็นห้องนิทรรศการต่างๆ ซึ่งเมื่อเดินขึ้นไปจะพบกับส่วนโถง พระมหากรุณาธิคุณ เมื่อมองย้อนผ่านหน้าต่างออกไป จะเห็นด้านหลังของอนุสาวรีย์พระเจ้าสุริยพงศ์ผริตเดชไปจนถึงวัดพระธาตุช้างคำสีทองอารามที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับไฮไลท์สิ่งน่าสนใจต่างๆของพิพิธภัณฑ์เมืองน่านนั้นก็นำโดยงาช้างดำ Unseen Thailand หนึ่งเดียวในเมืองไทยที่ตั้งอยู่โดดเด่นภายในตู้กระจกกลางห้องเจ้าผู้ครองนครน่านค่ะ งาช้างดำมีจารึกอักษรธรรมล้านนาภาษาไทยสลักไว้ว่ากิ่งนี้หนัก หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือประมาณ สิบแปด กิโลกรัม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นงาข้างซ้ายและงาช้างตันที่ถูกดึงมาทั้งยวงจากตัวช้างค่ะ ส่วนฐานรูปครุฑที่แบกรับงานั้นสร้างขึ้นในปีพศสองพั พันสี่ร้อยหกสิบเก้า ทำจากไม้สักทั้งท่อน นอกจากงาช้างดำแล้ว พิพิธภัณฑ์เมืองน่านยังมีอีกสองไฮไลท์สำคัญ คือ พระพุทธรูปสำริดศิลปะยุคต่างๆ ทั้งปางประทับนั่งและยืน ในห้องพุทธศิลป์นครน่าน พระสำริดและงานพุทธศิลป์พระไม้ปางประทับนั่งและยืนจำนวนมาก ในห้องพุทธศิลป์นครน่าน พระไม้รวมถึงมีฐานพระพุทธรูปทรงเครื่อง ประทับยืนศิลปะรัตนโกสินทร์ของวัดพระธาตุแช่แห้งที่ถูกโจรใจบาปตัดองค์พระไปขายทิ้งไว้เหลือแต่ฐานช่วงพระบาทให้ดูต่างหน้าค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองน่านนับได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่จัดแสดงพระพุทธรูปไม้ที่โดดเด่นมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย นอกจากพระพุทธรูปต่างๆแล้วในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีสิ่งน่าสนใจชวนชมอื่นๆอาทิ โกศบรรจุพระศพพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชที่ถึงพิราลัยในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และเจ้ามหาพรหมสุรธาดาที่ถึงพิราลัยในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ เป็นโกศฝีมือช่างท้องถิ่นที่ทำขึ้นอย่างประณีตและสวยงามค่ะ โคมไฟสำริดรูปปราสาทหรือสถูปจำลองสุดคลาสสิก เป็นศิลปะล้านนาอายุราวครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง หีบพระธรรมวัดบุญยืนที่มีการแกะสลักตกแต่งอย่างสวยงาม แสดงภาพเรื่องราวการบำเพ็ญทานของพระเจ้าสิริจุฑามณีที่ถูกมารเลื้อยพระวรกายออกเป็นสองส่วน รวมถึงมีการจัดแสดงชิ้นส่วนประดับงานสถาปัตยกรรม ประกอบด้วยหน้าบันและป้ายชื่ออาคาร งานประณีตศิลป์ จำพวกเครื่องพุทธบูชา หีบพระธรรม และเครื่องไม้ เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือสิ่งน่าสนใจเด่นๆของพิพิธภัณฑ์เมืองน่าน ที่ถือเป็นอีกหนึ่งของดีที่ผู้มาแอ่วจังหวัดน่านไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ